บางคนไม่ได้เกิดมาเลว แต่เขาชินกับความผิด จนไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำบาป วันนี้มีโยมคนหนึ่งมาปรึกษาหลวงพ่อ คำถามของเขาดูเหมือนเล็กน้อย แต่คำตอบอาจเปลี่ยนชีวิตได้ทั้งชีวิต โยมหนุ่มกับนิสัยแค่นิดเดียวเอง ชายหนุ่มชื่อชัยมาหาหลวงพ่อในเย็นวันหนึ่ง เขาก้มกราบแล้วพูดเสียงเบาๆ หลวงพ่อครับ ผมว่าผมก็ไม่ใช่คนเลวอะไรนะครับ แต่ช่วงนี้ชีวิตมันเหมือนตกต่ำยังไงไม่รู้ เงินก็หาย งานก็มีปัญหา ทั้งที่ผมไม่ได้ไปทำร้ายใครเลย หลวงพ่อยิ้มใจเย็น โยม เคยทำอะไรที่รู้ว่าผิด แต่คิดว่าไม่เป็นไรบ้างไหม ชัยนิ่งไปครู่หนึ่ง ก็มีครับ แค่เรื่องเล็กๆ เอง เช่น ขับรถฝ่าไฟเหลืองนิดหน่อย บางทีก็หยิบของที่ทำงานกลับบ้านเล็กๆ น้อยๆ หรือกินเหล้ากับเพื่อนทุกเย็น แต่ผมก็ไม่ทำร้ายใครนะครับ หลวงพ่อหัวเราะเบาๆ โยม รู้ไหมว่า บาปมันไม่ต้องใหญ่เสมอไป บางทีมันเริ่มจากแค่คำว่า แค่นิดเดียวเองนี่แหละ หลวงพ่อยกตัวอย่าง บาปที่คนชิน หลวงพ่อเล่าให้ฟังว่า มีชายคนหนึ่งขโมยผลไม้ในสวนของเพื่อนบ้านทุกวัน วันละลูกสองลูก แรกๆ ก็รู้สึกผิด แต่พอทำบ่อยๆ กลายเป็นเรื่องธรรมดา วันหนึ่งเขาเลยขโมยทั้งต้นไปเลย เพราะคิดว่าเจ้าของไม่ว่า ตอนนั้นแหละจิตมันมืดสนิทแล้ว ชัยพยักหน้าเบาๆ หลวงพ่อครับ แต่บางคนก็ทำแบบนั้นแล้วไม่เห็นเป็นไรเลยนะครับ หลวงพ่อหัวเราะเบาๆ โยม เวลาบาปมันยังไม่ให้ผล ก็เหมือนเรากินยาพิษที่ยังไม่ออกฤทธิ์ ตอนนี้ยังยิ้มได้ แต่พอมันออกฤทธิ์ไม่มีใครหนีได้หรอก เรื่องของคนขับรถประมาท หลวงพ่อเล่าต่อว่า มีโยมคนหนึ่งขับรถเร็วเป็นนิสัย ตอนแรกเขาบอกว่า ผมชำนาญครับ ไม่เคยชนใครเลย จนวันหนึ่ง เขาเมาแล้วขับ ฝ่าไฟแดงชนเด็กเสียชีวิต ตอนนั้นคำว่าชำนาญไม่ช่วยอะไรเลย ชีวิตเขาพังทั้งชีวิต เพราะความประมาทเพียงเสี้ยววินาที ชัยก้มหน้า เพราะเขาเองก็เคยเมาแล้วขับอยู่หลายครั้ง หลวงพ่อพูดต่อด้วยเสียงสงบ คนเราทำบาปไม่รู้ตัว เพราะใจมันชินกับความผิด เหมือนอยู่ในห้องที่มีกลิ่นเหม็น แต่พออยู่นานๆ ก็ไม่รู้สึก ทั้งที่คนที่เพิ่งเข้ามาแทบหายใจไม่ออก บาปที่สะสมโดยไม่รู้ตัว โยมรู้ไหมครับ ทำไมบางคนชีวิตเหมือนตกต่ำเรื่อยๆ ทั้งที่ไม่เคยฆ่าใคร หลวงพ่อถาม ชัยตอบว่า เพราะทำบาปเล็กๆ บ่อยๆ ใช่ไหมครับ หลวงพ่อยิ้ม ใช่เลยโยม บาปมันสะสมเหมือนฝุ่น วันหนึ่งพอฝุ่นมันหนามาก มันก็กลายเป็นกำแพงกั้นความสุข เขายกตัวอย่างอีก บางคนโกหกทุกวัน บางคนกินเหล้าจนขาดสติ บางคนพูดจาหยาบคายกับพ่อแม่จนชิน สุดท้ายชีวิตมันก็ขาดศีลขาดบุญ ต่อให้รวยแค่ไหน ใจก็ไม่สงบ เพราะข้างในมันสกปรกเกินไป ทางออกของคนเคยพลาด ชัยถามต่อ แล้วถ้าผมเคยทำผิดมาบ้างแล้ว จะเริ่มใหม่ได้ไหมครับหลวงพ่อ หลวงพ่อพยักหน้า ได้สิโยม แต่ต้องเริ่มจากคำว่า รู้ตัว แค่รู้ว่าผิดก็เป็นก้าวแรกของการหยุดบาปแล้ว ต่อมาคือขอขมา ไม่ใช่แค่ต่อคนอื่น แต่ต่อใจตัวเองด้วย แล้วก็ให้ตั้งใจว่าจะไม่ทำอีก หลวงพ่อหยิบลูกแก้วใสๆ ขึ้นมาให้ดู ดูสิโยม ถ้ามันมีฝุ่น มันก็หมอง แต่พอเช็ดทุกวัน มันก็กลับมาใสเหมือนเดิม ชัยยิ้มออกครั้งแรก แปลว่า คนพลาดก็ยังมีสิทธิ์กลับมาดีได้สินะครับ ถูกต้องโยม ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ก็ยังมีโอกาสชำระใจให้ใสเสมอ ก่อนกลับ หลวงพ่อพูดปิดท้ายว่า โยมเอ๋ย อย่าทำบาปจนชิน เพราะความชินคือจุดเริ่มของความชั่วที่ไม่มีขอบเขต บาปไม่ต้องใหญ่ แค่ทำบ่อยๆ มันก็พาเราตกต่ำได้เหมือนกัน อยากไม่ตกต่ำ ต้องรู้จักละชั่วทำดี เริ่มจากหยุดทำผิดเล็กๆ ก่อน แล้วบุญจะค่อยๆ เติมเข้ามาในชีวิตเอง ชัยกราบหลวงพ่อ น้ำตาคลอ วันนั้นเขาไม่ได้แค่ได้คำสอน แต่ได้ทางกลับขึ้นจากความตกต่ำ อย่าประมาทในบาปเล็กน้อย เพราะทุกความตกต่ำมักเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่เรามองข้าม คนที่ชนะบาปไม่ใช่คนไม่เคยพลาด แต่คือคนที่หยุดทันก่อนจะชินกับมัน